สวัสดีเพื่อนๆก็อธิบายการใช้น้ำของกระตั้งเก็บกักน้ำ30ลิตรก็คือ กระตั้งนี้ก็มี ดัดแปลงใช้งานหลายแบบนะครับแต่ว่าก็มีเก็บกักน้ำวิธีการใช้งาน ล็อกน้ำได้ทุกตัวนะครับก็นี่ระบบน้ำปกตินะครับคือน้ำไม่กั้ง คือน้ำมันอยู่ระดับข้างล่างอยู่ในกระตั้ง ก็นี่ก็ปิดเปิดออกมาใช้อันนี้ถ้าว่ารถได้เอาใส่กอกบัวก็คือเราไปรถกับมันลงไปเก็บที่เดิมข้างในนะครับ ก็นี่ก็ได้ปลูกผักชีนะครับปลูกผักชีดูแลง่ายมากนะครับ ก็ในช่วงข้างล่างก็มีระบบน้ำป้องกันมดอ้อยตากแมลง บางชนิดขึ้นทำลายนะครับ ก็นี่เลยระบบล็อกน้ำนะครับ ก็ระบบล็อกน้ำ ก็คือ ช่วงก้นแรงจัดให้ดินมันเอ็มน้ำก็คือเราล็อกน้ำไม่ได้นะครับ ก็ล็อกน้ำไว้ ประมาณเสียบงได้ก็คือเราปรับสภาพให้มัน เป็นปกติเหมือนเดิมก็คือเอาไปเก็บไว้ได้นะครับแต่อาหารก็ไม่เป็นไร ก็ทุกตัวมีระบบ ข้างหลังนะครับ ป้องกันหมดใต้ชนิดขึ้นมาทำรังทำลายกัดกินเมล็ดนะครับ ก็ไปเลยกระทั่งนะครับ กระทั่งนี้ก็อยู่สภาพปกตินะครับ คือสมมติว่าฝนตกหนัก ก็เราตั้งระดับน้ำโดยตัวนี้นะครับน้ำมันจะล้นออกไปนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้น้ำนะครับ ก็ตัวนี้แต่ว่าสำหรับ ปลูกพืชผักสือว่าไม่จอบน้ำเอาเลยนะครับไม่รู้ว่ามีไหมผมก็คือระบบน้ำปิดได้เม็ดนะครับก็ปิดได้เม็ดก็คือไม่จ่าย ข้างล่างข้างบนก็คือไม่จ่ายนะครับ ตัวนี้ก็พิเศษนะครับมีวาล์ว หมุนเวียนนะครับมีวาล์วหมุนเวียน ก็เดี๋ยวไปเลยดาวเรืองกระตั้งนะครับ ก็นี่ก็ดาวเรืองพวกในกระตั้งนะครับก็ ไอ้นี่ก็ดัดแปลงใช้งานอีกรุ่นนะครับดัดแปลงใช้งานอีกรุ่น ก็คือมีน้ำค้างอยู่30%นะครับน้ำค้างอยู่30%ก็คือ มันอยู่ได้เสียวันนะครับน้ำเอง ก็วิธีการใช้งานก็คือ ก็ปิดเปิดน้ำควบคุมน้ำโดยตัวนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็มันป้องกันมดแมลงไปในตัวแล้วก็ ใช้งานสะดวกนะครับ ในเรื่องของพืชผักสวนครัวได้ผลจริงได้ผลดีนะครับ ก็เพื่ออะไรที่ประดิษฐ์นะครับอะไรที่ประดิษฐ์ จากนี้ไปก็คือ เพื่อว่าเพื่อนๆเรียนรู้ก็ เพิ่มปลอมนะครับแต่ว่าจะแนะนำการผลิตนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ออกแบบ โดยความบังเอิญนะครับความบังเอิญก็คือ ราคายางตกต่ำก็ว่าต้องทำมาได้รักซิ่งเพื่อจะได้ ปลูกผักกินง่ายๆกันนะครับก็ ตัวนี้ก็คุณสมบัติดีทิพย์ก็ดีนะครับเพื่ออะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวไปเลยกระตั้งนะครับ คราวนี้ก็ปลูกโอระพานะครับโอระพากระตั้งเก็บกักน้ำ คราวนี้ก็ผักชีก็เดี๋ยวอะไรกระตั้งนี้นะครับเดี๋ยวอธิบายเรื่อง การใช้งานนะครับ ในต้นของดินนี้ก็ปลูกได้3ครั้งนะครับผมตกลงแล้วปลูกได้3ครั้ง เติมแต่ปุ๋ย อินทรีย์ข้างบนกับดินไม่มากนะครับก็ ดินข้างล่างก็ ใช้ดินเดิมนะครับ นี่ก็การใช้งานนะครับการใช้งานก็คือเอาจุดควบคุมน้ำในตัวนี้นะครับเดี๋ยวอธิบายเรื่อง ตัวนี้ว่าใช้งานแบบไหนนะครับปลูกผัก กวางตุ้งหรือว่าผักกาดก้าวนะครับ ก็คือ เราว่านไปประมาณ15ตอน20ตอน30ตอนนะครับก็กินตอนนอนร่องกลางนะครับกินตอนนอนร่องกลางก็ ติเลือกเอาไว้เป็นต้นใหญ่นะครับซึ่งก็พอกินต้นใหญ่ไปประมาณ2-3ตอนก็มันเลื่อย2-3ตอนนะครับ คือช่วงที่เรากินต้นอ่อนก็คือตรงไหนมีจ่องว่างก็เราใช้ผักชีไว้นะครับพอใช้ผักชีไว้ก็คือมันจะ ผักชีมันจะอ้ามไปกันนะครับก็กินผักกาดเม็ดก็ได้ผักชี ซึ่งผักชีกันนั่นแหละว่านี้ก็เริ่มกินได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ผมมีผักชีจำนวนมากนะครับ แต่ว่าผมก็ ทดลองกระตั้งนะครับ ก็นี่รุ่นไม่มีรูตรงกลางนะครับผมว่าเป็นโพรงอากาศ ก็สังเกตแล้วว่าผักจะโตเร็ว ว่าแต่ไม่มีนะครับ อันนี้ก็มันเป็นโพรงอากาศเฉยๆนะครับโพรงอากาศเฉยๆ ก็เจาะรูไปแล้วนะครับ โพรงอากาศเฉยๆแต่ผมทดลองเลยแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะใหญ่ว่า ปกติครับ ในส่วนว่าเพื่อนๆว่าน้ำกั้งผักจะหนาวผักจะหนาวไหมนะครับไม่หนาวนะครับเพราะว่า น้ำนี้มันก็ระเอ้ยไปเรื่อยๆดินก็มันสูบน้ำขึ้นมาใช้ผักกินไปเรื่อยๆนะครับมันจะ แองไปวันละอิดละอิดละอิดก็มันพอดีกันนะครับ ถึงในส่วนดิน 70% ข้างบน ก็คือน้ำไม่กั้งนะครับก็โอเคนะครับนะ เพื่อนก็มาเลยเพิ่มเติมนะครับเทเพลย์ลิส มีวิธีการผลิตอยู่แล้วกับวิดีโอหน้าจดผลผลิต ก็ ถ้าเพื่อน เรียนรู้ก็ตักมานะครับก็คือ ถ้าลูกแกนพวกมัน100 บาทเรียนรู้ได้นะครับนะแต่ว่าถ้าว่า เพื่อนต้องการ แบบเรียนเร็วรู้เร็ว มีผักกิน แบบยั่งยืนก็คือ เราผลิตเอง จ่ายทุนน้อยนะครับก็มีผักกินระยะยาว ตึงโลกล้านนะครับ ก็ ตักมาคุยกันได้นะครับนะ ก็ตัวนี้ก็ ระบบประเทศไทยก็ถ้าเราแข่งก็คือ100 บาทเรียนรู้ได้หรือว่าฟรี เรียนรู้ได้สำหรับประเทศไทยนะครับแต่ว่าสำหรับ นักลงทุนระดับโลกนะครับ 1,000 ล้านนะครับค่ายตัวนี้ 180 ประเทศเป็นของคุณนะครับ ยกเว้นประเทศไทยนะครับนะประเทศไทยผมก็แนวนี้นะครับ ก็คลิปนี้แค่นี้นะครับนะสวัสดีครับ